สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark Channe นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ เป็นวันที่วันที่เท่าไหร่วะ วันที่หกนะครับ เป็นวันที่หกนะครับ พี่เนี่ยทำการกลับมาจาก คือตั้งแต่ ตั้งแต่พี่จากที่นี้ไปก็สองขวบประมาณสาม ประมาณอนุบาลสามนะครับ ประมาณอนุบาลสามที่ผมจากจากบ้านเกิดไปนี่ก็จะเป็น สภาพบรรยากาศบ้านเกิดของผมเองนะครับดู นี่ อันนี้คือบ้านเกิดของผมนะ ก็จากที่นี่ไปก็ประมาณสิบกว่าปีนะครับ วันนี้ผมก็เลยกลับมาบ้านเกิดของผมเองนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ จริงๆอ่ะผมอ่ะย้ายไปอยู่ที่ ที่ปราจีนอ่าที่ปราจีนตอนนั้นก็อยู่ที่ปราจีนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเกิดนะครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วประมาณสามสี่วันแล้วก็เดินทางกลับนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกระท้อนนี่ทุกคนคือตอนแรกอ่ะต้นต้นมันอ่ะต้นต้นเล็กนะ ต้นประมาณเนี้ย ต้นประมาณนี้ได้ ต้นเนี่ยผมมาปลูกกับยายผม เชื่อไหมว่ากลับมาสิบสามปีเนี่ยต้นแม่งมันมีลูกด้วยเวยเนี่ย ทุกคน ลูกแม่งร่วงเต็มหมดเลย อันนี้กินได้นะ แต่ผมลองกินไปแล้วว่ามันเปรี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนตรงเนี้ยไม่ไม่มีนะ ตรงเนี้ยไม่มี ไม่มีอะไรเลย ตรงเนี้ยจะเป็นสวนผัก เป็นสวนผัก แต่ตอนเนี้ยยายผมอ่ะเอาต้นมะกอมาปลูก แต่ก่อนอ่ะมันมันเป็นมันเป็นแบบเป็นแบบสวนสวนผักนะ เป็นแบบก็จะจะจะปลูกแบบกวางตุ้งปลูกคะน้าแล้วก็ส่งส่งตลาดขาย ผมก็ บอกไม่ได้ส่งตลาดก็ ขี่รถกับยาย ซ้อนท้าย ไอ้ซ้อนซ้อนท้ายยายขายยายก็ปั่นจักรยานผมก็ขาย อันนี้ก็เป็นต้น คือทุกคนตรงเนี้ยแต่ก่อนนะมันยังไม่มีต้นเชอร์รี่เว้ย เห็นไหม แต่ก่อนมันยังไม่มีต้นเชอร์รี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่สิบเจ็ดปีนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาเอามาปลูก แต่มันขึ้นเองนะครับนี่ ตรงเนี้ยแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่มีป่าอยู่ ตรงนี้ก็ยังไม่มีป่าอยู่เลยสิบเจ็ดปีผ่านไปเนี่ย เป็นป่าอยู่หมด แต่ก่อนตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็นโล่งนะครับ จะเป็นเป็นแบบเป็นที่นั่งเล่นเป็นที่แบบเป็นแบบเป็นกระท่อมนะครับ ทุกคน คือผ่านมาสิบเจ็ดปีอ่ะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ แต่วันนี้เรามีทีเด็ดครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมคืออะไร คือนู่นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงอยู่ตรงนู้น นี่ทุกคนต้นมะม่วง อันนั้นเป็นมะม่วงหัวช้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะกินเชอร์รี่ให้ดูกัน ไม่รู้นะว่าเชอร์รี่มันหวานหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องล้างนะครับ ไม่ฉีดยานะครับ ไม่ใส่สารพิษ โคตรเปรี้ยว เปรี้ยวได้ใจจริง อันนี้ก็จะเป็นผล อันนี้ก็จะเป็นมะกอนะครับ ที่ยายผมเพิ่งเอามาปลูกนี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู ต้นมะม่วงตรงนี้ดีกว่า คือทุกคนเชื่อไหมว่า ต้นมะม่วงอ่ะที่ผม ที่ผมตอนตอนนั้นต้นมันยังแบบเล็กๆอยู่เลย ต้นประมาณนี้มั้ง เนี่ยมีสามต้นแต่เขาปลูกไว้แล้วมันตายนู่นต้นต้นต้นตั้งอยู่ตรงนู้นไอ้นู่นน่ะจะเห็นต้นตายเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูต้นตายก่อนที่จะไปดูต้นตายนะครับ เดี๋ยวขอทำน้ำจิ้มไปกินมะม่วงด้วยเลยดีกว่าว่าสิบเจ็ดปีที่ไม่ได้เจอมันนานโดยผมอ่ะปลูกเองกับมือนะครับ กับยายปลูกสามต้นแต่ตายต้นเดียวเอ้ยตายสองเกิดได้หนึ่งไปโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ใต้ต้นมะม่วง โอเคครับน้องๆคือตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงครับนี่ครับ อันนี้คือต้นต้นที่มันตายนะ อันนี้จะเป็นมะม่วงอะไรวะ มะม่วงเป็นมะม่วงหัวช้างนะครับ ทุกคนคือลูกอะแม่งค่อนข้างที่จะใหญ่เลยดูดิ ดูลูกมัน ดูลูกมัน นี่ดูเอามาใกล้ๆเลย ดูสภาพกำปั้นผมเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วงปลูกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ไม่มียาพ่นนะครับ อันนี้ก็คือแบบถ้าจะกินก็ แบบเอาลงมาปาดกินได้เลย ถ้าจะล้างหน่อยก็ก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมไม่ล้างครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยมันก็ล้างให้เองอัตโนมัติ นี่ก็เป็นต้นที่มันตาย อันนี้ต้นตาย จะปลูกเอ้ย นี่จะปลูกไว้สามต้นนี่มันจะมันจะมีตรงต้นนี้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้มันตายไปแล้ว ก็ ตอนมันยังมีชีวิตอยู่ผมก็ไม่ได้มาดูนะครับ ไม่ได้ดู เพราะว่า ไปอยู่ปาจีนนานนะครับ เจ็ดปีครับ กลับมาจากปาจีนก็บรรยากาศที่บ้านนอกของผม อ่าโอเคทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินลูกไหนดีวะอุ้ยดูลูกแม่งใหญ่ดีวะ เนี่ยอันนี้บอกเลยว่ามะม่วงไม่ฉีดยานะครับ เป็นมะม่วงปลูกเองตาม ธรรมชาติ มันก็จะมีเล้าไก่ ที่มันดกอ่ะ เพราะว่ามันมันมีเล้าไก่แล้วไก่มันมาขี้ใส่ตรงนี้ มันก็เลยเป็นเป็นปุ๋ยดีไง โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่พี่จะลองกินกินสักลูกดูนะ อันนี้เด็ดมาเลย ป้า อุ้ย เจ้ายางมันเยอะว่ะ อันนี้จะเป็น บอกเลยว่าโคตรคิดถึงบ้านอ่ะโหดูดิ เป็นไง ยังสุด ยางมันเยอะนะครับ ถ้าน้องๆจะกินก็ ล้างหน่อยได้ แต่พี่นี่มันแบบ มันกินได้เลยไง ปาดปาดแค่ยางมันออกนิดนึงก็กินได้แล้ว ผล ถ้ามาไม่ทันบอกเลยว่า น่าจะได้กินลูกสุกนะ ไม่น่าจะมีลูกดิบให้เรากิน เพราะตอนนี้มะม่วงมันเริ่มเข้าแกนแล้วไง ลองดู ยะ อือหือ หืม ไม่เปรี้ยวอ่ะ ถ้ากินกับน้ำเขาเรียกน้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกกะปิอ่ะ เออถ้าเป็นน้ำพริกกะปิน่าจะอร่อยกว่านี้ แต่อันนี้พี่รีบไง แถวนี้มันมันห่างไกลไกลจากความเจริญนะทุกคน มันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเหมือนเหมือนบ้านผมอ่ะ ดูลูกมัน อันนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง โคตรใหญ่ เป็นไง อันนี้จะเก็บ อันนี้ก็ลูกที่สุกนะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกที่สุก เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะเก็บ จะเก็บไว้กวน จะเก็บไว้กวนนะครับ ตัวนี้ เก็บไว้กวนแล้วก็ไปตากแดด แต่ไม่รู้นะว่าเอาไปขายตลาดหรือเปล่า นะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงที่ผมปลูกเอง ปลูกขึ้นเองเลยนะทุกคน โคตรภูมิใจทุกคน สิบเจ็ด ปีแล้วมาดูมัน มันออกผลให้ผมกินอะ มันแบบ โอ้โห มันแบบ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ สิบเจ็ด ปี อือหือโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มารีวิวบ้านเกิดนะครับ ก็กะว่าจะมาอยู่ที่นี่สามวัน สามวันแล้วก็จะกลับไปที่ปราจีน ผมอะต้องไปอยู่ปราจีนอีก เดิมๆเลยก็อยู่ที่ปราจีนมากกว่าอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านในวันมะรืน จะกลับมา มะรืนนะครับปะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับปะ